วิธีตัดกิ่งไม้ข้างบ้านที่กวนใจโดยไม่ผิดกฎหมาย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องต้นไม้ข้างบ้านครับที่มันลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาเรื่องนี้นะครับมันมักจะเกิดกับโครงการหมู่บ้านจัดสรรครับที่มีรั้วติดๆกันหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลูกรั้วติดๆกันนั่นเอง ปัญหาของต้นไม้ใหญ่ที่พบกันบ่อยๆก็คือ เรื่องของใบไม้ที่มันร่วงหล่นลงมากิ่งไม้หรือว่ารากไม้เนี่ยแม้กระทั่งยางของต้นไม้บางชนิดครับมันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวบ้านของเราได้นั่นเองประเด็นคือถ้าสมมติว่าเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราเนี่ยเขาไม่ดูแลต้นไม้ของตัวเองปล่อยปละละเลยจนกิ่งไม้ใบไม้ของเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาทำให้เราเกิดความเสียหายเนี่ยเพื่อนๆจะจัดการในเรื่องนี้ยังไงครับโดยไม่ให้ผิดกฎหมายด้วย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับเขาได้เขียนเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับเรื่องของกิ่งไม้ครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ที่ถูกลุกล้ำที่ดินเข้ามานะครับเราก็ต้องบอกกล่าวกับเจ้าของที่ดินที่กิ่งไม้นั้นลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเพื่อให้เขาจัดการตัดออกไปก่อนโดยกำหนดระยะเวลาอันสมควรนะครับถ้าเขาไม่ยอมตัดเพื่อนๆก็สามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ยตัดกิ่งไม้ที่ลุกล้ำเข้ามานั้นได้เองสรุปก็คือให้บอกกล่าวเจ้าของกิ่งไม้นั้นก่อนถ้าเขายังเฉยเราก็ตัดกิ่งไม้ที่ลุกล้ำมันเข้ามาได้แบบไม่ผิดกฎหมายผมแถมให้อีกกรณีหนึ่งครับบางบ้านครับปลูกต้นไม้ใหญ่ครับที่มันมีอายุยาวนานเนี่ย มันทำให้เกิดรากขนาดใหญ่ครับแผ่ออกไปใต้ดินซึ่งเรามองไม่เห็นครับถ้าสมมุติว่ามันงอกบนที่ดินของเพื่อนๆจนทำให้ตัวบ้านเสียหายหรือว่าพื้นกระเบื้องแตกเงี้ยนะครับ เพื่อนๆสามารถจะตัดรากไม้ที่มันลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของเราได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวกับเจ้าของก่อนเพราะตัวรากไม้ครับมันมีโอกาสที่สร้างความเสียหายให้กับตัวบ้านของเรามากกว่าพวกกิ่งไม้หรือว่าใบไม้กฎหมายเขาจึงอนุญาตให้เราสามารถที่จะตัดออกไปได้เลยครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องบอกกล่าวเจ้าของต้นไม้ก่อนเรื่องต้นไม้ที่หลายๆคนมองข้ามครับอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ตามมาได้ถ้าเจ้าของต้นไม้ไม่ดูแลเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่นๆด้วยครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเราเพราะสุดท้ายแล้วเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยก็อาจจะเป็นหูเป็นตาแทนเราได้ครับหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นดังนั้นรักกันไว้ย่อมดีกว่าครับถ้าเพื่อนๆอยากสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านกฎหมายตัวเองติดตามคลิปต่อไปครับกับ getกฎหมายใน3นาทีกับทนายติครับ